สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นั่งบ้านย่าจ้ะ กินกาแฟกาแฟเพื่อน ไม่ใช่กาแฟหรอก กินชาจ้ะ หนาวเนาะ นั่งดูนกจ้ะ นกตัวเล็กๆ นก robin bird แล้วก็นกที่แบบสีเขียวตัวเล็กๆก็จ้ะนะ จอยก็มาบ้านย่าจะมาเยี่ยมย่า อย่างที่บอกเลยจ้ะ ก็เย็นๆจะกลับกันจ้ะ ให้ย่ากับแอนดี้เขาคุยกัน หิมะก็ยังไม่ละลายนะเพื่อนๆนะ แถวบ้านย่าหิมะยังไม่ละลาย ขับรถก็ต้องระมัดระวังกันจ้ะ เพราะว่าการเดินทางมาบ้านย่านี่ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ ช่วงนี้ย่าก็ไม่ได้ขับรถไปไหนจ้ะนะ แกก็สั่งอาหารจากในเว็บไซต์จากจาก Asda จาก Tesco อะไรประมาณนี้จะให้เขามาส่งให้เขามา delivery แกก็อยู่ต่อจิ๊กซอว์ทำนู่นทำนี่ไปจ้ะ ดูนก นกก็บินไปบินมาอยู่เนี่ยจ้ะ จอยก็ไม่กล้าจะเลื่อนกล้องมากมาย ถ้าเลื่อนกล้องก็โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย บินกันหนีหมด เดี๋ยวจอยจะเอาอาหารนกให้เพื่อนๆดูนะ นี่ อาหารนกของย่า ให้ดู นี่ย่านี่อาหารนกจ้ะ ย่าก็ซื้อมาเป็น เป็นประมาณนี้เลยเพื่อนๆดู อาหารนก นะ เป็นเม็ดจ้ะ เป็นเม็ดประมาณเนี้ย จะมีพวกข้าว พวกข้าวบาอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันก็คล้ายๆข้าวฟ่างด้วยจ้ะนะ ข้าวฟ่าง แล้วก็เม็ดทานตะวัน แล้วก็ข้าวโพดอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ อย่างเงี้ย นี่จ้ะ อันนี้ก็ดัดแปลงเป็นก้อนแล้ว อันนี้เป็นก้อนแบบนี้นะ เขาใช้น้ำมันที่เราทำอาหารนะเพื่อนๆ น้ำมันที่แบบน้ำมันเบคอน น้ำมันไส้กรอก น้ำมันอะไรที่เราทอดทอดแล้วเหลือจ้ะ น้ำมันทอดไข่ดาวหรืออะไรก็ช่าง มันเหลือเขาก็เอามาผสมกันกับเม็ดอาหารที่จอยให้ดูเมื่อกี้อะนะ ผสมกันใส่แม่พิมพ์นะ ผสมให้มันเป็นก้อนๆ พอมันเย็นมันก็จะเป็นก้อนอย่างเงี้ยจ้ะนะ มันก็เหมือนกับไขมันอุฟะนั่นแหละอ้วนๆนั่นแหละเพื่อนๆเนี่ยประมาณเนี้ยนะ ไม่ไม่ใช่คุกกี้นะเพื่อนๆนะ อันนี้อาหารย่าจ้ะ ส่วนใหญ่ย่าจะทำเอง ต้นดอกไม้ย่านี่ย่าย่าชอบชอบย่าห่วง เพื่อนแกให้มาเนี่ย นี่เพื่อนแกให้มา แล้วทีนี้แกมีนกจ้ะ บ้านนี้เขาจะเน้นผึ้งนะ เขาชอบผึ้ง เป็นรูปภาพผึ้งกับกับนกฮูกจะดีมากเลยนี่ นี่ นกฮูก นะนกฮูก ให้เขาแกะสลักมาจ้ะ มีอยู่สองตัวตัวใหญ่ย่ามาไม่ไหวนู้นอยู่ข้างนอกจ้ะ อันนี้มีตัวนี้ที่แกะสลักไม้จ้ะ นะ มันแบบว่าเอาเขาเรียกเอาเอาเหรออะไรสักอย่างอะไรเพื่อนๆเอาอะอะไรสักอย่างหมายถึงทุกอย่างมันมันมันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเกี่ยวกับครอบครัวย่ามองย่ามองย่าเขาคุยกันอยู่ตรงนั้นจ้ะเขาก็เห็น จอยทำรายการอยู่จ้ะ แกแกก็เห็นลูกสะใภ้แกกำลังทำรายการสดอยู่จ้ะเพื่อนๆนะ นะเห็นจัดการรายงานสดเห็นนกไหมข้างล่างอ่ะ มันกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆนะ บินกันอยู่นะ มันไม่มองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่จ้ะ เย็นๆจอยก็กลับ แต่แกยังไปไม่ได้อะบ้านบ้านจอยแกยังไปไม่ได้เพราะถนนมันลื่นจ้ะแล้วแกไม่ได้ขับรถนานทีนี้มันก็จะเปิดว่าเกิดอาการ เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อนๆคล้ายๆแบบ panic attack อะจ้ะนะ ไม่คุ้นกับถนนไม่คุ้นเคยกับถนนน่ะประมาณนั้นนกกำลังมาเยอะเลยข้างล่าง เห็นไหม จะให้ดู ถ้ามันเห็นเราขยับขยับมันก็นั่นมันก็บินหนีเพื่อนๆนี่อยู่เนี่ยนะมันจิกกินอยู่ใหญ่เลยนะ จอยเอาขนมปังไปให้มันด้วยเอาขนมปังไปวางให้มัน บิน ย่าก็เอาถั่วลิสงไปให้มัน เอาถั่วลิสงถั่วลิสง เม็ดทานตะวันอะไรประมาณนี้จ้ะ
Yeah.
All right, it's a healthy option.
It's, yeah. Um, I've got any veg cooked or anything?
What you doing?
No, it's all right, I only want a, a little slice of that.
No, we'll just...
What you doing?
Having some quiche.
Come shit.
It might need warming up, because,
หาของกินกันละหิวกันละ
oh, use this, Andrew, because it might have stuck to it.
Oh.
อย่าเอาที่ตัก <laughs> ไงไง
What's that?
Um,
หิวแล้วไง หิวแล้วพี่แอนดี้หิวแล้ว เอาเสื้อพ่อปู่มาใส่ ย่าบอก เอาเสื้อพ่อปู่ตัวนี้มาใส่เพื่อนๆนะ เอาเสื้อพ่อปู่ไม่พอจะให้จอยเอาอะไรอีกนะ เอาถุงมือด้วย <laughs> จอยบอกไม่เอาฮะถุงมือเพื่อนๆใส่เราเกะกะมากนะ อันนี้คือบ้านคุณย่าจ้ะนะ บ้านคุณย่ามัวรีน อิงโกบีเนาะบรรยากาศข้างนอกก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ บ้านหม่อมย่าจ้ะ <laughs> หม่อมยิงย่าฮะ หม่อมย่าจอยพอดีหยุดคุยกับเพื่อนข้างบ้านเมื่อกี้จ้ะ โอเคเพื่อนๆ จอยขอตัวก่อนจ้ะ ไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บาย